สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เมนูของเฮาก็คือ ทอดไก่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ทอดน่องไก่ให้ลูกๆเนาะค่ะ เพราะว่าสาวหนุ่ยได้ซื้อมาแล้วก็ทำการฟรีซไว้เนาะค่ะ หมัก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 แล้วก็ฟรีซไว้ใส่ถุงเนาะค่ะ เฮ็ดถุงละสี่ห้าชิ้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ยามเฮาสิกินเฮาก็เอามาละลายน้ำแล้วก็เอาชุบแป้งทอดเนาะค่ะ เฮ็ดวิธีนี้เนาะค่ะพี่น้อง เฮาอยากกินยามใดเฮาก็ได้เอาออกมาละลายเนาะค่ะ มันก็สะดวกสบายเนาะค่ะ เฮ็ดนำสาวหนุ่ยได้เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ลูกเลิกโรงเรียนมาก็หิวข้าวค่ะ สาวหนุ่ยก็ทอดไก่ให้ลูกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย พี่น้อง เกือบไหม้เนาะค่ะ ก็เกือบซื่อๆเนาะค่ะพี่น้อง บ่ทันได้ไหม้เนาะค่ะ เบิ่งเด้อล่ะค่ะ ก็แซ่บคือเก่าแล้วนะคะพี่น้อง เอา ทอดไก่เสร็จแล้วก็นี่บ่พรมค่ะพี่น้องค่ะ ลูกอีสานเนาะค่ะ ตำปลาแดกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาใส่พริกใส่กระเทียมลงไปเนาะค่ะ ผู้ใดอยากเฮ็ดนำสาวหนุ่ยก็เฮ็ดได้นะคะ เบิ่งตอนปลาแดกของสาวหนุ่ยนะคะ ป๊าด แซ่บๆเนาะค่ะ ปลาแดกหอมๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็ใส่มะขามลงไปเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ผงชูรสลงไปค่ะพี่น้องค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่ก็บ่แซ่บเนาะค่ะพี่น้อง เอา หลังจากนั้นก็ตำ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 ไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตำใส่กันเนาะค่ะ สูตรของสาวหนุ่ย สูตรนี้ก็มื้อนี้มีมะขี้เคีย ช่วงนี้มะขี้เคียหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มะขี้เคียน้อยหรือว่ามะเขือเทศเนาะค่ะพี่น้อง สาวหนุ่ยก็สิได้ใส่มะเขือเคียลงไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้มะเขือเทศ มะเขือเทศน้อยเนาะค่ะพี่น้อง ตำตำไปเลยค่ะ แซ่บเนาะค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง สาวหนุ่ยสิมัก ส่วนมากถ้าเกิดมีมะขี้เคียหลาย สาวหนุ่ยก็สิมักตำใส่มะขี้เคียนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันหอม มันแซ่บ แซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่กับปลาแดกนำเด้อค่ะพี่น้อง ปลาแดกก็มีส่วนคือกันเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็สาวหนุ่ยก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เพราะว่าลืมใส่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอา บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ใส่ไปแล้วก็โคเลโคเลโคเล แล้วก็ตักเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ป๊าด ข้าวฮ้อนๆ จ้ำโลดนะคะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ลูกก็จ่มหิวข้าว ไส้กรอกกับปิ้งยังบ่ทันได้สุก เอา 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 มีหยังกินก็กินไปก่อนเด้อลูก มันก็กินง่ายอยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะ ก็ของแซ่บเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งดูนะคะ สีสันเป็นตากินบ่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บ ข้าวฮ้อนๆนั่นนะคะพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆกับตำปลาแดกนี่ก็สุดยอดแล้วนะคะพี่น้องค่ะ กำลังกินค่ะ ไส้กรอกก็หากก็มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย เอา กินไปลูกกินนะคะ โอ้ย คลิปนี้ก็สาวหนุ่ยก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวหนุ่ยแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ